สาลิกามาคุย Magpie Talk กับผม OffChainon ครับ โอ้โห เป็นไงครับเพื่อนๆ สุดยอดครับเมื่อคืนนี้เราบุกไปถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเกินความคาดหมายนะครับ 8-0 นะครับ โดดเด่นกันทุกคนในทีมจริงๆนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ผมได้อัพลงเพจไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ บอกว่า 2 คนที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือคีแรนทริปเปียร์กับแอนโทนีกอร์ดอนใช่ไหมครับ ปรากฏว่าทาง Chronicle เนี่ยให้คะแนนมาเนี่ย10 เต็มมีอยู่ 2 คนนะก็คือทริปเปียร์กับกอร์ดอนพอดีนะถือว่าเห็นตรงกันนะครับ ที่เหลือ 9 คะแนนเนี่ยมีโป๊ปบอตแมนบรูโน่ลองสตาฟแล้วก็แอนเดอร์สันนะครับพูดถึงบรูโน่กิมาไรส์หน่อยแล้วกันนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เขากลับมาเฉิดฉายมากๆเลยนะครับ ต้องใช้คำนี้เพราะว่าโอ้โดดเด่นครับทั้งรุกทั้งรับทั้งการจ่ายทั้งการพาบอลขึ้นหน้ามีจังหวะโชว์ลีลาแตะลอดขายิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนะครับประกอบกับส่วนหนึ่งก็คือผู้เล่นของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไม่ได้บีบเร็วเท่ากับเกมก่อนหน้านี้ที่บรูโน่อาจจะเล่นยากหน่อยนะครับแล้วเชฟฟิลด์เองเนี่ยก็โอ้โหพอครึ่งหลังพอโดนลูก4ลูก5เนี่ยก็เหมือนกับถอดใจไปซะดื้อๆแล้วนะครับอีกคนที่อยากจะชื่นชมจริงๆโอ้โหคงต้องชมทั้งทีมนะฮะอย่างบอตแมนเองก็เบิกประตูแรกกับนิวสันได้แล้วนะครับก็ยินดีด้วยแล้วก็แข็งแกร่งมากๆในแนวรับนะฮะเกมรุกของทางเชฟฟิลด์นี่ไม่สามารถผ่านบอตแมนไปได้เลยนะฮะแข็งแกร่งมากนะครับอีกหนึ่งคนนะครับก็คือชอนลองสตาฟครับเขากลายเป็นส่วนผสมที่สำคัญในแดนกลางไปเหมือนกันนะคือไม่น่าเชื่อนะครับว่าดูแบบไม่ใช่สไตล์การเล่นที่แฟนบอลจะชื่นชอบมากนักแต่กลายเป็นว่าเป็นคนที่เราก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับสำหรับชอนลองสตาฟนะครับมักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาโอเคแหละจุดอ่อนของเขาคือจังหวะสุดท้ายจังหวะการตัดสินใจที่มันยังไม่ดีมากนักนะครับแต่ว่าการที่มีลองสตาฟมันทำให้คู่แข่งเนี่ยมันแบบ มันรำคาญเหมือนกันนะเอ้ยมันเกะกะไปหมดอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวเชื่อมได้ดีเหมือนกันนะครับอีกคนหนึ่งที่อยากจะพูดถึงคือเอเลียตแอนเดอร์สันนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่เขาเล่นได้ดีที่สุดตั้งแต่ได้ลงเป็นตัวจริงให้กับนิวคาสเซิลมาเลยก็ว่าได้นะครับถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับเอเลียตแอนเดอร์สันนะครับก็น่าจะค่อยๆพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆเชื่อว่าอยู่ในมือของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเจ้าหนูคนนี้จะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนอื่นๆนะครับของ Chronicle ที่เขาให้คะแนนมานะครับมีแชร์เบิร์นอมิรอนวิลสันอีซักลิฟราเมนโตได้8คะแนนโตนาลีได้7คะแนนนะครับส่วนฮาวิบาร์นส์กับลุยส์ฮอลนั้นไม่มีคะแนนเพราะว่าลงมาไม่ถึง15นาทีนะครับเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรครับคิดว่าใครควรจะได้คะแนนเท่าไหร่สำหรับเกมเมื่อคืนนี้8-0 1-0 จากลองสตาฟครับกอร์ดอนจ่าย 2-0 จากเบิร์นทริปเปียจ่าย 3-0 บอตแมนโขเข้าไปทริปเปียจ่าย 4-0 วิลสันครับทริปเปียจ่ายครับเป็นแฮตทริกแอสซิสต์จากคีแรนทริปเปียด้วยนะครับสุดยอดมากเดี๋ยวมีสถิติมาฝากกัน 5-0 จากกอร์ดอนปั่นโค้งๆสวยงามเหลือเกินเป็นแอนเดอร์สันจ่ายครับได้แอสซิสต์นะครับ 6-0 จากอมิรอนครับช็อตนี้บรูโน่จ่ายทะลุสวยเหลือเกินนะครับ 7-0 บรูโน่ยิงเองเก็บตกหน้าปากประตูแล้ว 8-0 ครับอเล็กซ์เดซักครับได้ลงมายิงเรียกความมั่นใจนะครับก็ถือว่า 8-0 พูนสวัสดิ์ชนิดที่ ไม่มีใครยิงซ้ำหน้าเลยนะครับกลายเป็นว่านิวคาสเซิลเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่มีนักเตะ 8 คนยิงได้ในเกมเดียวแบบไม่ซ้ำหน้านะครับและนี่เป็นเกมที่นิวคาสเซิลบุกไปชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 8-0 เป็นเกมเยือนที่ชนะได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับส่วนเกมเหย้าที่เคยทำสถิติไว้ก็คือเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับ 8-0 ครับเท่ากับว่าจากเมืองเชฟฟิลด์นี่โอ้โหฝันร้ายทั้ง2ทีมเลยนะครับในการมาเจอกับนิวคาสเซิลนะครับยังไม่หมดครับนิวคาสเซิลยิงไปแล้วถึง16ประตูจาก6เกมแรกนับว่ายิงได้มากที่สุดตั้งแต่ฤดูกาล 1994 ถึง 1995 ที่ตอนนั้นยิงไป 22 ประตูนะครับส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับที่แพ้ไป 0-8 นับเป็นความพ่ายแพ้ที่หนักที่สุดในประวัติศาสตร์การเล่นเกมลีกของพวกเขา 4,988 เกมนะครับโดยก่อนหน้านี้เคยแพ้มิดเดิลสโบร 3-10 เมื่อ 90 ปีที่แล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมเชื่อว่าแฟนเชฟยูคงไม่อยากจะจดจำและเราก็เห็นจากในสนามเมื่อคืนนี้แล้วนะครับว่าแฟนๆของเชฟยูก็คือเดินออกตั้งแต่โหผมว่าลูก 4 ลูก 5 ก็ไปกันหมดแล้วฮะ พอ 6 7 8 ก็ไปกันใหญ่แล้วครับนักเตะก็หมดใจและถอดใจกันหมดครับสตาฟก็ถอดใจไปแล้วนะครับแต่เห็นล่าสุดนี่โค้ชเขาบอกนะว่าเขายังจะไม่ลาออกนะสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับมาดูสถิติส่วนตัวของนักเตะที่น่าสนใจในเกมเมื่อคืนกันบ้างนะครับคาร์ลวิลสันครับโอ้โหครึ่งแรกนี่มีโอกาสหลุดไปถึง3ครั้งแต่ว่าไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับคือถ้า3ลูกนั้นได้อีกเนี่ยเมื่อคืนเราอาจจะ 11-0 ไปแล้วนะครับเอาพูดกันตามตรงแต่วิลสันยิงเบาเป็นปุยนุ่นเหลือเกินนะครับพลาดการทำประตูในช่วงครึ่งแรกไปอย่างน่าเสียดายแต่ว่าท้ายที่สุดวิลสันก็มีสกอร์นะครับทำให้วิลสันยิงในพรีเมียร์ลีกให้กับนิวคาสเซิลไปแล้ว 42 ประตูครับขึ้นแท่นเป็น top 5 อันดับ 5 เพียงคนเดียวแล้วสำหรับดาวยิงตลอดกาลของนิวคาสเซิลนะครับแซงคนเก่าก็คือเลสเฟอร์ดินานด์ที่ 41 ประตูนะครับและวิลสันขออีกแค่ 5 ลูกครับจะแซงขึ้นเป็นอันดับ 2 เดี่ยวๆแต่ว่าตามหลังเชียร์เลอร์ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเชียร์เลอร์นี่ครองอันดับ 1 มาอย่างยาวนานนะครับแต่สิ่งที่วิลสันเหนือกว่าเชียร์เลอร์คืออะไรค่าเฉลี่ยนาทีที่ยิงประตูได้ครับเพราะว่าวิลสันเนี่ยดีเป็นอันดับ2นะครับทุกๆ134 นาทีจะยิง 1 ประตูนะครับเหนือกว่าเชียร์เรอร์เป็นรองแค่แอนดี้โคคนเดียวเท่านั้นนะครับนอกจากนี้เมื่อคืนครับบรูโน่กิมาไรส์ที่บอกว่ากลับมา top form สถิติเขายอดเยี่ยมมากครับ 100% ในการเข้าปะทะการ tackle การดวลกลางอากาศการเลี้ยงผ่านการเปลี่ยนโอกาสยิงเป็นประตูยอดเยี่ยมสมบูรณ์แบบเหลือเกินนะครับคริสเตียนทริปเปียร์ครับเป็นนักเตะคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกครับที่แอสซิสต์ให้เพื่อนโหม่งถึง 3 ประตูในเกมเดียวนะครับสุดยอดมากครับสเวนบอตแมนครับจ่ายบอลสำเร็จ 86 จาก 88 ครั้งครับเอาบอลกลับมาครองได้ 9 ครั้งแล้วก็ดวลกลางอากาศในเกมรับชนะมากที่สุดในนักเตะนิวคาสเซิลนะครับและแอนโทนีกอร์ดอนครับสร้างโอกาสทองถึง 3 ครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเดียวมากกว่านักเตะคนอื่นๆที่เคยทำได้ให้กับทีมใดๆในฤดูกาลนี้เลยนะครับโอ้โหแอนโทนีกอร์ดอน ยิ่งเล่นยิ่งดีอ่ะยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจอ่ะเฮ้ยชอบว่ะนักเตะคนนี้นะกอร์ดอนอนาคตสดใสเหลือเกินนะครับนอกจากนี้ก็มีแฟนบอลที่เขาถ่ายคลิปเหตุการณ์หลังจากที่บรูโน่ กิมาไรส์เนี่ยยิงเข้าไปได้นะครับปรากฏเจ้าตัวเหมือนกับว่าไปดีใจกับแฟนๆแล้วก็ตะโกนว่า I'm จุดๆ staying เหมือนกับว่าฉันอยู่ที่นี่แบบให้คำมั่นกับแฟนนิวคาสเซิลนะครับก็น่าจะหมายถึงข่าวการต่อสัญญาที่ก่อนหน้านี้ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังก็รายงานไปแล้วว่าเจ้าตัวนั้นตกลงปลงใจอยู่ต่อกับนิวคาสเซิลแล้วก็ขยายสัญญาแล้วก็เพิ่มค่าเหนื่อยออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอามาดูหลังเกมกันหน่อยเอ็ดดี้ฮาวบอกว่ามันยอดเยี่ยมมากครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นผลงานที่สมบูรณ์แบบหรือไม่เรามองหาสิ่งที่ต้องปรับปรุงอยู่เสมอนี่เป็นสถานที่ที่ยากมากที่จะมาเยือนโดยเฉพาะหลังจากเกมยุโรปดังนั้นผมจึงพอใจกับนักเตะมากคือถ้าเราไม่อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเนี่ยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคงจะเอาชนะเราได้ก่อนอื่นเราต้องเล่นเกมรุกในแบบที่เราทำตามปกติสไตล์ของเรานี่แหละเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่พวกเขาจะขัดขวางเราซึ่งเราเริ่มต้นได้ดีมากและยิงประตูได้เร็วนั่นทำให้เราสงบนิ่งและหลังจากนั้นเราก็เล่นได้ดีจริงๆมันแสดงให้เห็นว่านักเตะเรามีแรงจูงใจมากขนาดไหนพวกเขากระหายประตูและความสำเร็จผมคิดว่าเรามีกลุ่มนักเตะที่มีความกระหายผมเห็น character ที่ดีตลอดทั้งทีมแน่นอนมันเป็นฤดูกาลที่ยาวนานสำหรับเราครับมีความท้าทายมากมายรออยู่แต่จากสัปดาห์ที่แล้วนี่คือการกลับมาสู่ฟอร์มเดิมของเราแล้วนะครับนอกจากนี้ฮาวยังได้พูดถึงกอร์ดอนที่ลงมาเป็นตัวสำรองแทนที่ฮาวิบาร์นส์ด้วยนะครับแล้วลงมายิง1จ่าย1นะครับโดยฮาวบอกว่ากอร์ดอนเป็นนักเตะระดับท็อปความคิดแรกของเราคือเราต้องการพักเขาไว้เพราะว่ากอร์ดอนลงเล่นแบบทุ่มเทมา2นัดติดแล้วพอเขาลงมาในเกมนี้ผมคิดว่านี่คือเกมที่ดีที่สุดของเขาในสีเสื้อนิวคาสเซิลเลยนะผมคิดว่าเขาโดดเด่นมากและเขาพบจังหวะที่ดีจริงๆในฤดูกาลนี้และหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นต่อไปส่วนอาการบาดเจ็บของฮาวิบานส์ที่ต้องเปลี่ยนออกตั้งแต่ต้นเกมแล้วเล่นต่อไม่ไหวเนี่ยนะครับฮาวบอกว่ามันดูไม่ดีนักผมคิดว่าเขามีปัญหาที่นิ้วเท้าเขาส่งสัญญาและรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่นิ้วเท้าเบื้องต้นน่าจะมีอาการบาดเจ็บแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆแล้วครับคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเกมเมื่อคืนนี้นะครับผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยโมเมนตัมเรากลับมาดีมากๆนะครับเพราะว่า3นัดติดแล้วที่เราได้คลีนชีทและเป็น3นัดติดที่โอ้ยผมว่าโมเมนตัมมันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับไล่จากชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 โอเคแหละอาจจะไม่ใช่เกมที่เล่นดีมากแต่พอเรากลับมาคว้าชัยได้มันทำให้เรามั่นใจขึ้นหลังจากนั้นเราบุกไปเยือนมิลานเราเสมอมิลาน 0-0 กลับมาได้เรายิ่งมั่นใจขึ้นว่าแบบเฮ้ยดูดิมิลานนะเว้ยแชมเปี้ยนลีกเกมแรกเราได้1แต้มจากมิลานนะเว้ยจากการไปเยือนนะเว้ยมันก็มั่นใจขึ้นใช่ไหมครับแล้วพอเกมเมื่อคืนนี้โอ้โหบุกไปถล่มเชฟยู 8-0 ผมว่าทำให้เรายิ่งมั่นใจมากขึ้นไปอีกนะครับโดยเฉพาะบรรดาเกมรุกที่ก่อนหน้านี้อาจจะฝืดเกมรับก็อาจจะมั่นใจขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็กว่าจะเก็บคลีนชีทได้ก็ลำบากยากเย็นอันนี้คลีนชีทมา3นัดติดแล้วถือว่าเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจที่ดีนะครับก่อนที่เราจะต้องไปเจอกับแมนซิตี้ในศึกคาราบาวครับนั่นเองนะครับถามว่าแล้วกับแมนซิตี้จะเป็นอย่างไรผม ไม่กล้าที่จะมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าซิตี้ก็ยังเป็นซิตี้วันยังค่ำดูจากเกมที่พวกเขาชนะฟอเรสต์ 2-0 การเข้าทำทั้ง 2 ประตูระดับโลกครับผมใช้คำนี้เลยนะฮะมันเป็นทีมเวิร์กที่แบบโคตรสุดยอดนะฮะเล่นกันแบบรู้ใจเข้าขาโอ้มันแบบ ทรงประสิทธิภาพเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นซิตี้เองเนี่ยก็ยังชนะ 6 นัดรวดในพรีเมียร์ลีกนะครับพวกเขานำเป็นจ่าฝูงแล้วก็มีโอกาสที่พวกเขาจะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับคือพูดง่ายๆว่าต่อให้คาราบาวคัพซิตี้อาจจะเลือกเอาสำรองลงเนี่ยพวกเขาก็ยังเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆอยู่ดีนะครับแต่เราเองครับก็มั่นใจเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับสำหรับคาราบาวคัพนะครับดูแล้วเนี่ยอาจจะมีการ rotation ผู้เล่นบ้างนะครับสำหรับทั้งนิวคาสเซิลแล้วก็แมนซิตี้ซิตี้เนี่ย rotation แน่นอนของเรา2โจยังเจ็บนะฮะโจวิลล็อกโจลินตันกลับมาไม่ได้แน่ๆนะครับแต่ว่าอย่างเกมเมื่อคืนนี้กับเชฟยูเนี่ยเราได้เห็นลิฟราเมนโตลงเราได้เห็นลุยส์ฮอลลงเป็นครั้งแรกนะครับโอเคฮอลดูต้องปรับจังหวะอยู่บ้างนะครับแล้วที่สำคัญคือตอนที่ฮอลลงมาเนี่ยคือเราปรับมาเล่นหลัง 3 เหมือนเรามาเล่น 3-4-3 อย่างเงี้ยก็อาจจะต้องปรับจูนกันหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้ลงมาเล่นในระบบ 4-3-3 งั้นต้องให้เวลากับลุยส์ฮอลนิดนึงนะครับส่วนลิฟราเมนโตดูดีเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับก็แต่ว่าถ้าเทียบกับทริปเปียเนี่ยก็ต้องให้ทริปเปียอยู่แล้วนะครับลิฟราเมนโตยังมีเวลายังมีโอกาสที่จะพัฒนาอยู่อีกมากนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นในเกมกับแมนซิตี้ก็เป็นไปได้ครับที่เราอาจจะได้เห็นผู้เล่นสำรองบางคนนะครับได้ลงสนามมาประตูเนี่ยเปลี่ยนแน่ๆนะบอลถ้วยดูบราฟก้าน่าจะได้ลงสนามนะครับลาเซลจะมีโอกาสไหมผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสนะครับสำหรับจามาลลาเซลกัปตันทีมเช่นเดียวกันกับคนอื่นๆที่ไม่ได้ลงในเกมล่าสุดก็มีโอกาสที่จะได้ลงสนามยกเว้นว่าฮาวจะเน้นคาราบาวครับเพราะว่าอย่าลืมว่าปีที่แล้วเราเข้าชิงนะไม่รู้เหมือนกันว่าปีนี้ฮาวอาจจะอยากได้แชมป์บอลถ้วยสักถ้วยหนึ่งแบบที่ช่วงต้นฤดูกาลนะครับหลายคนก็ประกาศเอาไว้เหมือนกันว่าปีนี้เนี่ยนิวคาสเซิลอยากจะมี trophy ติดไม้ติดมือใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาจริงเนี่ยก็อาจจะ rotation ได้ไม่มากนักเพราะว่าอย่างเกมล่าสุดเนี่ยพอเรานำห่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดใช่ไหมฮะเราก็เริ่ม rotation แล้วก็อาจจะไม่รู้ฮะเดาใจฮาวไม่ถูกเหมือนกันนะครับแต่ฝั่งแมนซิตี้เนี่ยโอ้โหพวกเขา rotation แน่นอนไม่ว่าจะเป็นแจ็คกรีลิชโควาซิส หรือคาร์ลอมฟิลิปนะครับเพราะว่าโรดี้โดนแบนจากใบแดงแน่ๆ หรือมาทิอุสนูนเยสโอ้โหก็เพิ่งจัดไป1 assist นะครับก็ดูแล้วน่าจะมีการ rotation กันทั้งคู่นะครับซิตี้อาจจะมากกว่าเรานิดหน่อยนะครับเจอกันนัดล่าสุดก็เป็นซิตี้ที่ชนะเราไปได้ 1-0 ในช่วงต้นฤดูกาลนะครับก็ไม่กี่สัปดาห์มานี้นี่เองนะครับแต่ในศึกลีกคัพหรือว่าคาราบาวคัพการเจอกันครั้งล่าสุดคือปี 2014 นะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นนิวคาสเซิลที่เคยบุกไปชนะถึงบ้านแมนซิตี้มาแล้ว2-0นะครับจากประตูของโรนัลโดอารอนส์กับมูซาซิโซโก้นั่นเองนะครับอ้าวบอลถ้วยนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเดี๋ยวมาตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับกลางดึกคืนวันพุธต่อเนื่องเช้าวันพฤหัสเวลา 2:00 นครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้นะครับแข่งกันที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูเลยครับว่าเราจะสามารถผ่านซิตี้เข้าสู่รอบต่อไปในคาราบาวคัพไปได้หรือไม่นะครับฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับฝากคอมเมนต์กันมาหน่อยครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับ